สวัสดีครับนี่ลุงดำเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาดูยอนี้ก็อยู่ ตำบลยุ้งขลายนะครับตอนนี้ ที่ยอใหญ่เห็นมากๆยอใหญ่อย่างนี้นะ เห็นแถวคนที หมู่บ้านคนทีตำบลหนองโอ่งเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ทำเขาก็ยกยอใหญ่ฝั่งนี้ ที่เขายกเก็บไว้ฝั่งนี้เพราะอะไรรู้เปล่าเขาก็ ไอผักตบชวาตรงนี้มันมาเยอะมาเต็มคลองน้ำเลย นะครับตอนนี้เขาก็ม้วนยอใหญ่เก็บไว้นะครับเดี๋ยวเขาก็มาดักอีกที นะครับตรงนี้ก็เยอะล้นไปนู้นประตูน้ำไหลมา ไหลคลองน้ำใหญ่ก็เต็มนะครับตอนนี้มันก็ล้นดัน กันเข้ามา ที่ยอใหญ่นี่ก็ทำอย่างนี้ถ้าเขาจะนั่นเขาก็เอาไม้มากั้นแบบไม้ตัวนี้ ไม้มากั้นเสร็จแล้วก็กั้นจากตรงนี้ ยาวไปนู้นนะ แล้วก็กั้นจากตรงนี้เห็นแล้วไง ยาวไปตรงนู้น พอยาวไปเสร็จแล้วตรงแล้วก็เอาตบชวาเล็กๆนี่ออก ให้นางนี้น้ำใสๆ แล้วก็เอายอใหญ่ลงเสร็จแล้วพอปลามาเล่นน้ำใสๆตรงนี้ เขาก็ยกยอบางทีบางคนก็เอาอาหาร ปลาหรือลำก็ไปโรยแล้ว ปลาก็มากินก็ยกยอกัน แต่ปลายกยอ ประมาณ10 นาที20 นาทีก็ยกทีหนึ่งเขาจะไม่ยกไว นะครับนี่ แต่ยอสวยมากเลยครับนี่ ยกยอใหญ่เพิ่งเคยเจอที่ยุ้งลายเลยยอ ส่วนมากก็ไม่ค่อยเจอ นะครับเจอแถวคนทีเยอะ ยอพวกนี้ นะครับ แถวคนทีเยอะยอใหญ่ แต่แถวนี้ไม่ค่อยมียอใหญ่เท่าไหร่ อันนี้ลุงดำก็เห็นยอใหญ่อยู่ข้าง ฝั่งนี้ ข้างอื่นไม่ค่อยมีนะ ที่ใหญ่ไม่ค่อยมียอใหญ่ นะครับ ตอนนี้ยอใหญ่ก็ไม่ค่อยมี เขาก็เห็นแต่ปล่อยงัวปล่อยอะไรลงมาแล้ว ที่น้ำตรงนู้นก็ล้นมาฝั่งนี้ ล้นมาฝั่งนี้ทีนี้เขาก็ ดันน้ำมันทะลักเข้ามา ถ้าทะลักเข้ามาก็มาจมน้ำฝั่งนี้ ไอ้คลองนี้เขาใส่ท่อไว้ ใส่ท่อสะพานที่นี่ผักตบชวาก็ดันก็มามันก็ดันกัน พอดันกันเสร็จแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ก็เอาแมคโครมาลากขึ้นหรือมายกขึ้น นะครับทำไมนั้นก็ใช้คนลากขึ้น นะ นี่แหละพามาดูยอใหญ่ นี่ ลำคลองแถวนี้ก็เรียกลำคลอง หมู่บ้านยุงคลายที่จะออกผ่านเขาเรียกว่าลำคลองผ่านหน้าวัดไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็ตำบลจระเข้ไปอยู่ฝั่งนู้นเลยเข้าไปฝั่งนู้นเลย ฝั่งนู้นตำบลจระเข้ตำบลจระเข้ไหลไปฝั่ง นะแต่น้ำมันก็ท่วมมาฝั่งนี้แล้วนะ ฝั่งนี้ เขาก็ดักตะข่ายเหมือนกัน ส่วนมากคนนี้ก็จะเป็นพวก ปลาพวกนี้ก็เป็นพวกปลาหมอ ปลาหมอนาท่วมจากบ่อ บ่อเขาเลี้ยงปลาก็ปลาก็ออกไป ปลาก็เยอะ นกก็เยอะ นู่น นกไอตัวสีดำเนี่ยนะครับ นกตัวสีดำมีสองหาง ไอ้นกตัวนี้บางคนก็นกสองหางนะ บางคนก็เรียกว่านกไซบีเรีย บินมาจากประเทศไซบีเรีย ลองมันนะครับ บางคนก็เรียกว่ามันหนีหนาวมานะครับ ตอนนี้น้ำท่วม เดี๋ยวนี้ก็วางตะข่ายเล็กๆ อาจจะได้ดีกว่าตะข่ายใหญ่นะครับ เดี๋ยวลุงดำ แค่นี้นะครับ ลุงดำพามาดูยอนะครับ ยอใหญ่กลางน้ำนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ จากลุงดำครับ